ทุกคนมาเรื่องแล้วครับ เมื่อ Gemini สามจุดศูนย์ นะครับ สามารถสร้าง infographic ภาษาไทยได้ไม่เพี้ยนแล้วนะครับ งานนี้บอกเลยว่าอาชีพกราฟิกอาจจะตกงานนะครับ อยากรู้ว่าทำยังไง รีบมาดูกันด่วน
ก็ก็ก็ใครที่ติดตามคอนเทนต์ช่องผมอยู่นะ และเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ รบกวนให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กด see first ช่องนี้กันไว้ด้วยขอบคุณจ้า
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับสำหรับ Gemini สามจุดศูนย์ นะ ที่เขาอัปเดตใหม่เป็นตัว Pro สามจุดศูนย์ เนี่ย ตอนนี้ Nano Banana เนี่ยเขาสามารถสร้างรูปภาพ infographic ภาษาไทยไม่เพี้ยนแล้วนะ อย่างเนี้ยผมบอกว่าสร้างรูป infographic ภาษาไทยนะครับ เรื่องข้อดีของ iPhone ให้ดูหน่อยนะครับ บอกเลยว่าแป๊บเดียวเองนะครับ เขาจะ run ออกมาให้แบบนี้เลย และที่สำคัญอย่างที่บอกครับ สวยงามแล้วภาษาไทยไม่เพี้ยนเลยครับ อันนี้ทีเด็ดมากๆนะครับ ถือว่าเจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ แน่นอนนะครับ เราสามารถกดแชร์หรือแม้แต่กดดาวน์โหลดได้ ถ้าดาวน์โหลดมานะ บอกเลยรุ่นนี้เขาจะไม่ติดลายน้ำด้วยสำหรับตัว Pro นะครับ ต่อไปเป็นข้อดีของ Android บ้าง แป๊บเดียวเราจะได้ infographic ขึ้นมาแล้ว คำถามครับ แล้วอย่างนี้อาชีพคอมพิวเตอร์กราฟิกเราเนี่ยจะเป็นยังไงครับ จะตกงานไหมเนี่ย บอกเลยนะครับ อย่างที่บอกสามารถที่จะกดแชร์หรือกดดาวน์โหลดต่อไปได้นะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ถ้าถูกใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะ